เงินเยนมาแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เยนต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐนะครับเกิดขึ้นแล้วนะฮะแล้วนี่คือจุดที่อ่อนที่สุดนะตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เลยนะครับย้อนหลังไป สามสิบกว่าปี ต้องไปดู rate ล่าสุดหน่อยนะฮะ หนึ่งห้าห้าจุดสามแปด ก็ต้องบอกว่าตอนนี้วิกฤตแล้วนะฮะที่เราขีดเส้นไว้ว่าถ้า หนึ่งห้าห้า ก็น่าจะต้องขยับแล้วมั้งรัฐบาลญี่ปุ่นนะต้อง sanction แล้วนะฮะก็ต้องดูครับงั้นการประชุม บี โอ เจ ครั้งนี้นะฮะที่จะเกิดขึ้นวันพฤหัสกับวันศุกร์เนี่ยยิ่งน่าติดตามเข้าไปใหญ่เลยนะดูที่ว่า บี โอ เจ จะมองยังไงกับสถานการณ์ล่าสุดที่เงินเยนอ่อนปวกเปียกและดูเหมือนจะอ่อนไปเรื่อยๆนะครับความน่าเป็นห่วงของเงินเยนที่กำลังจะอ่อนตัวไปเรื่อยๆหลายคนไม่เข้าใจอ่อนแล้วมันจะมีอะไรนะครับมีผลกระทบต่อเงินเฟ้อไงฮะมีผลกระทบต่อสินค้าที่จะนำเข้ามาที่ญี่ปุ่นนะสมมุติว่าเงินมันอ่อนมากๆเวลาคุณจะนำเข้าอะไรเข้ามาเนี่ยคุณก็ต้องจ่ายเป็นเยนเยอะกว่าปกตินะครับพอจ่ายเป็นเยนเยอะกว่าปกติเนี่ยแน่นอนฮะมันต้นทุนมันสูงนะก็ต้องไปชาร์จลูกค้าเนี่ยสูงขึ้นนะครับเราจะเริ่มเห็นเงินเฟ้อตามสินค้า Import ต่างๆของญี่ปุ่นเนี่ยจะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะอันนี้คือจุดหนึ่งที่น่าเป็นห่วงแล้วก็อาจจะลามไปถึงตัว inflation ระดับใหญ่หรือเปล่านะฮะงั้นการเข้ามา sanction ของรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะจำเป็นไหมในช่วงนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไป